อ่าสำหรับการสำหรับเว็บที่กดเคลมทุก สามสิบ นาทีเมื่อวานตัดยอดเข้าแล้วนะฮะ เข้ามาที่ หกพัน ไลท์ด็อกนะฮะ หรือประมาณ สองจุดเก้าสี่ ตีง่ายๆก็ สาม ดอลนะฮะ ของเมื่อวานเนาะ แล้วก็สามารถไปดูได้ว่ามีดอกเบี้ยไหมก็เข้าไปดูที่ Stake Status นะฮะ อ่าแป๊บนึงนะฮะ โหลดค่อนข้างช้านะฮะ อ่า นี่ฮะ นี่ตัวนี้เลย อ่า ตอนนี้ดอกเบี้ยได้ ศูนย์จุดสอง นะฮะ สำหรับ หนึ่ง วันนะฮะ แล้วก็ไปดูตรงส่วนของการกดรับทุกครึ่งชั่วโมงก็ตัวนี้นะฮะ มันก็ได้น้อยลงเรื่อยๆนะ ผมก็กดรับไปแล้วนะฮะ ล่าสุด เนี่ยเหลือ ยี่สิบสอง นาทีจะกดได้อีกครั้งนะฮะ อ่า เว็บนี้ก็ไม่ได้เน้นเชิญเพื่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าได้ค่าเชิญเพื่อนเท่าไหร่เนาะ หกสิบสี่ นะฮะ ใช่ฮะ กดเองเท่านั้นเลยฮะ อ่า ก็สำหรับใครที่สนใจหรืออยากเล่นก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะฮะ ตรง description นะครับผม